เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์นะคะ ประจำช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ Description Box นะคะ เรามาเริ่มกันก่อนที่ part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรัก คนโสดนะ จะเป็นยังไงบ้าง อืม แปดไม้เท้า หกดาบ Page of Cups ไม่สนใจความรักเลยนะเนี่ย สนใจแต่งานค่ะ มีแต่งาน ชีวิตนี้มีแต่งาน มีแต่อย่างอื่นที่คุณสนใจนะคะ เรื่องความรักคุณ คุณทอดถอนใจอะ ใช้คำนี้ ทอดถอนใจมากนะคะ ไม่อยากจะสนใจด้วยซ้ำ อืม บางคนอาจจะมีคนในใจแหละ แต่มันก็เหมือนเป็นคนในใจที่อยู่ในความทรงจำ ที่เรายังกอดเก็บหรือยังมีอยู่ในความคิดในความรู้สึก แต่ไม่ได้มีอิทธิพลกับชีวิตคุณขนาดนั้นนะคะ แล้วมีโอกาสด้วยที่คุณมีโอกาสจะได้เจอคนใหม่ๆจากกลุ่มสังคมนะคะ จากกลุ่มสังคม กลุ่มเพื่อนนะ แต่ว่าคุณน่าจะไม่ได้ชอบนะคะ คุณน่าจะไม่ได้ ไม่ได้ชอบคนคนนั้นที่เข้ามานะ เออ หรือเพื่อนแนะนำหรือใดๆอย่างเงี้ย มองว่าคุณไม่ได้ชอบ คุณรู้สึกอึดอัดนะ นี่เห็นไหม จากหน้าไพ่คุณรู้สึกอึดอัดอะ รู้สึกว่าแบบชีวิตฉันก็มีอะไรให้คิดให้ทำตั้งเยอะ ฉันไม่อยากคิดเรื่องความรัก พยายามอย่าดึงนู่นดึงนั่นดึงนี่มาให้ฉันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คุณอึดอัด ด้วยความที่ไม่ใช่สเปคด้วยแหละ คือถ้าเป็นสเปคก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะ อืม เอาล่ะ ส่วนคนที่อยู่ในใจแล้วกันนะ ที่คุณยังคิดถึงต่อให้ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรในชีวิตคุณขนาดนั้นในตอนนี้ก็เถอะนะ สถานการณ์เขาเป็นยังไงบ้างล่ะ ไม่รู้จะเปิดใครนะ คนใหม่ก็ไม่เด่นอ่ะ อืม สิบดาบ มาเลย คิงเหรียญนะคะ คิงดาบ เจ็ดเหรียญ แล้วก็ ชาริออต คนคนนี้นะคะ ธาตุดิน ธาตุลมค่อนข้างเด่น มังกรพฤษภหรือกันย์กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ของเขา และเป็นชาวต่างชาติเด่นมาก ด้านความรักเขาไม่ค่อยเลิศนะคะ เหมือนจะมีในเรื่องราวของความผิดหวัง ความสัมพันธ์ที่มีปัญหา นะคะ ความสัมพันธ์ที่มีปัญหา ความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบ รอวันแยกย้ายอะ อืม อาจจะเป็นการโกหก หลอกลวง การทะเลาะกันที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ แล้วก็ต้องแบบฟาดฟันกันพอสมควร มีในเรื่องของอีโก้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของเขา ไม่มีใครยอมใครนะคะ บอกเลยว่าคนคนนี้ค่อนข้างมีฐานะนะ มีฐานะแล้วก็หน้าที่การงานค่อนข้างดี ค่อนข้างสูงนะ คนในใจคนนี้จะเด่นมากๆนะคะ คนคนนี้นะ อืม อืม เหมือนเขารออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องราวความรักอาจจะรอให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น หรือน่าจะรอให้อะไรๆออกมาแล้วแบบ แยกย้ายมากกว่านะคะ เพราะว่าเก็บงำความทุกข์เอาไว้ค่อนข้างจะเยอะมากเลยอะ ความทุกข์โศกตรงนี้นะคะ รอวันไม่ไหว รอวันที่จะบอกว่า เออ แยกย้ายกันเถอะ คือคนคนนี้ไม่โสดแน่ๆ แล้วก็มี มีคู่มีแฟนของเขานะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์มีปัญหาอยู่ อืม ไปต่อ สามใบคนโสด คุณเบื่อ เนี่ยหน้าไพ่เหมือนคุณน่ะคิดถึงใครบางคน เป็นคนในใจ อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ หรือเป็นคนที่คุณแอบชอบก็ได้นะคะ แต่เป็นคนในใจแน่ๆอะ อืม มันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณไม่กล้าเริ่มต้นใหม่นะ คุณก็อยากเริ่มต้นใหม่ แต่แค่มันยังไม่ใช่จังหวะนี้ ยังไม่ได้เจอคนที่ใช่ ยังไม่ได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามา ในช่วงนี้ก็เลยเป็นคนในใจนี่แหละที่ทำให้คุณยัง ยังคิดถึง บางคนยังเข้าไปส่องเขาบ้างนะคะ บางคนยังเข้าไปส่องเขาบ้าง เหมือนคุณก็รู้ว่าเขาก็มีการเริ่มต้นใหม่ คุณก็รู้ว่า เออ เขาก็คงน่าจะมีความสุขดี อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้แค่เก็บเอาไว้ใน ในความรู้สึกคิดถึง sometime บางครั้ง อืม ไปต่อ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างล่ะช่วงนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ The Fool อืม หนึ่งดาบ สองดาบ Death อุ๊ย เป็นคนเก่า คนเก่าแน่แท้ คนเก่าแน่แท้แน่นอนนะคะ คนเก่าแน่แท้แน่นอนเลย ปล่อยกันไปนานมากแล้วนะ เลิกกันไปนานนับปีขึ้นไปนะคะ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีขึ้นไปนะ จะ สอง ปี สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี สิบ ปี นับนะคะ แล้วเขารู้สึกว่ามันปล่อยกันไปนานมากอะ แต่ในใจก็รู้สึกเหมือนมีอะไรยัง มันยังมีความค้างคาอยู่นะคะ มีความค้างคาอยู่ในใจเขา แล้วก็รู้สึกสับสนในตอนนั้นที่ ที่มีการเลิก เลิกรากันไปอะ อืม แล้วเขามองว่า เขารู้สึกว่าตัวคุณเองก็ไม่ได้รอเขาแล้วนะ เขารู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้รออะไรเขา คุณก็ยุติแล้วก็ใช้ชีวิต ไปข้างหน้าน่ะ อืม นะคะ รู้สึกว่าก็คงจะต่างคนต่างใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่ามีโอกาสหรือเปล่า ที่จะได้มีการพูดคุยเคลียร์ใจบางอย่างเกิดขึ้นมันก็มีนะคะ แต่อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลานี้เท่านั้นเอง ฝั่งตัวคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้บ้าง ควีนถ้วย เจ็ดไม้เท้า Chariot คุณพยายามที่จะไม่นึกถึงเขาอ่ะ อาจจะเป็นความคิดถึงนะคะ แต่คุณไม่อยากให้เขาเข้ามามีอิทธิพลในชีวิตของคุณขนาดนั้น บางคนยังแบกอยู่แหละ แต่การแบกนั้นมันอาจจะไม่ได้แบกแบบโอ้โหสาหัสสากรรจ์นึกออกไหมคะ แค่ยังมีอยู่ในใจในความรู้สึก sometime บางครั้ง อืม บางคนมีการปิดกั้น การบล็อก คุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกคุณก็ตาม แล้วคุณคิดว่าเขาก็คงจะไม่ได้อยากคุยกับคุณอะ อืม คุณรู้สึกว่าเขาก็คงจะไปข้างหน้า แล้วก็ไม่ได้หันมาสนใจอะไรคุณหรอก คุณก็เลยไม่ได้ ไม่ได้อยากจะไปโฟกัส หรือรอ หรือทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนคนนี้ในจังหวะที่เขากำลังเดินไปข้างหน้านั่นเองนะคะ ไปต่อ บทสรุปนะคะ บทสรุปคนโสดธาตุไฟ Tower สิบถ้วยนะคะ Strength ขยาย Tower หน่อยนะคะ Hermit เฮ้ย บางคนมีโอกาสที่คนเก่าจะติดต่อมาแบบไม่ทันตั้งตัว คนเก่ามีเกณฑ์จะติดต่อมาแบบคุณไม่คาดฝันนะคะ อืม เป็นคนที่เป็นการบล็อกกันไป คุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกคุณก็ตามนะคะ แต่การพูดคุยครั้งนี้อาจจะไม่ได้มากความอะไรนะคะ อืม เพราะเขากลับมาในจุดที่คุณแข็งแกร่งแล้ว จุดที่คุณเลือกตัวคุณเองแล้ว เขาก็เลยไม่ได้มีอิทธิพลอะไรขนาดนั้น อาจจะมากลับมาเพื่อเคลียร์อะไรบางอย่างที่มันค้างคาเท่านั้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันต่อนะ เหมือนค้างคา เคลียร์สิ่งที่ค้างคาแล้วก็โอเค เป็นสุขใจ อืม มีส่วนน้อย มีส่วนน้อยในที่นี้ที่จะได้กลับมาคบกันใหม่ แต่อย่างที่บอกค่ะว่าส่วนน้อยนะคะ Air Sign อืม Sneaky Fire Sign ตัวคุณ ตัวเขา หรือตัวเขาที่มีธาตุไฟในตัวด้วยก็ได้นะคะ ตัวเขาคือลมเด่นมาก กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ Fake Profile นะคะ Hiding themselves คือเขาน่าจะสร้างพวกโปรไฟล์ปลอมอะ account หลุมอะมาส่องคุณนะคะ account หลุมมาส่องโซเชียลมีเดียคุณต่างๆ หรือเป็นการส่องโดยที่ทำให้คุณไม่รู้ว่าเป็นเขา นั่นเอง เขายังคงส่องคุณอยู่ นั่นเองนะคะ โอเค จะเด่นไปทางคนเก่ามากเลยเนาะ โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งของคุณ เป็นยังไง สิบ ไม้เท้าค่ะ หนึ่งไม้ หนึ่งไม้เท้านะคะ เก้าเหรียญ The Sun และ เก้าถ้วยค่ะ โอเค อึดอัดมาเยอะ แบกมาเยอะ อึดอัด อึดอัด ไอ้ความอึดอัดเนี้ย มันจะได้หลุดไปสักทีนะคะ ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เนาะ คุณรู้สึกอึดอัด คุณรู้สึกว่าหลายๆอย่างอะ มันมีความไม่ได้ดั่งใจคุณ ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาหรือสิ่งที่คุณพยายามถามเขาไม่ได้คำตอบ คุณรู้สึกเหมือน เหมือนคุณโดนบีบ ยังไงไม่รู้นะคะ แต่คุณก็ไม่ได้ปล่อยให้ไอ้การโดนบีบเนี่ยมันอยู่นานนะคะ อืม มองว่าคุณจะมาฉายแสงด้วยตัวเองนะคะ คุณอาจจะทำตัวโสดๆเลย เหมือนไม่มีคนคุยอะ โสดๆ ชิลๆ เปรี้ยวๆ เยี่ยวราดนะคะ ออกไปเฉิดฉาย ออกไปทำอะไรที่คุณแฮปปี้มีความสุข คุณจะไม่โฟกัสเขาละ ไม่ว่าเขาจะ คือคุณพูดง่ายๆ คุณจะไม่เอาความสุขหรือชีวิตของตัวเอง มาฝากไว้ที่คนคุยคนนี้ อีกแล้ว อืม คุณคิดได้แล้ววันเนี้ย เนี่ย คุณคิดได้แล้ว คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไร แล้วคุณรู้ว่า เฮ้ย มันเสียเวลาว่ะ มันเสียอารมณ์ เสียความรู้สึก มันเซ็งนะคะ คุณรู้คุณค่าตัวเอง คุณอยากจะทำอะไรที่คุณอยากจะทำ คุณอาจจะไปนั่งกินข้าวดินเนอร์ คนเดียวเก๋ๆ เหมือนช่วงนี้จะใช้ชีวิตคนเดียวแบบเก๋ๆนะคะ ออกมารับแสงอาทิตย์การเริ่มต้นใหม่ ไม่สนใจ คนคุยมันจะไม่เลิศ มันจะไม่แคร์ มันจะไม่สนช่างมัน เมื่อก่อนอาจจะเคยแคร์ เมื่อก่อนอาจจะเคยแบบ อุ๊ย คิดวิตกกังวลโน่นนั่นนี่ ไม่แคร์แล้ว วันนี้ไม่แคร์แล้วนะคะ โอเค ตัวเขาล่ะคะ สถานการณ์ความรัก เจ็ดไม้ เจ็ดเหรียญ โอเค แปดเหรียญ เดท Chariot ขยาย Chariot นิดนึง โอเค อืม ทำไมไพ่ขึ้นคล้ายคนโสดเมื่อกี้เลยเนาะ มา สถานการณ์ฝั่งเขานะ ใน ในขณะที่ฝั่งคุณเป็นสิบไม้เท้าอึดอัด รู้สึกเหมือนเขา เขาอาจจะตอบอ้อมค้อม เขาจะนู่นนั่นนี่ ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์นะ เพราะว่านี่หน้าไพ่คือ มันไม่เชิงว่าต่อต้านนะ แต่ไม่ว่าคุณจะถามอะไรมา เขาก็จะบ่ายเบี่ยง เขาตอบไม่ตรงคำถาม เขา เอ่อ เหมือนดินพอกหางหมูในความสัมพันธ์นึกออกไหมคะ ไม่จัดการอะไรให้มันเรียบร้อยสักทีนึง โอนเอ็นไปมาโลเลไปมา ไม่ชัดเจนต่างๆใดๆทุกอย่าง ถามอะไรไม่ยอมรับ อ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นอ้างไปเรื่อยนะคะ อืม มันเลยทำให้คุณรู้สึกไม่ ไม่พึงพอใจนะคะ ในขณะเดียวกันที่คุณเริ่มมีการโฟกัสตัวเองละ เริ่มเปลี่ยนจุดโฟกัสละ คุณเริ่มมาสนใจตัวเอง คุณเริ่มทำอย่างอื่น เขาสอดส่องคุณอยู่ เขาดูคุณอยู่ เขาสอดส่อง เขาดูคุณอยู่ตลอด เขาว่า เอ๊ะ แปลกๆ เขาเริ่มอยากจะ take action เข้าหาคุณ แต่คุณเชิด ไม่สนใจ เอาอยากคุยเหรอ เดี๋ยวฉันอยากคุยเมื่อไหร่ฉันก็จะตอบ ถ้าฉันอยากคุยแล้วฉันจะตอบเอง ถ้าฉันไม่อยากคุยฉันก็ไม่ได้สนใจอะ เธอไม่ใช่แบบ หมายถึงตัวเขาอะก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นในตอนนี้ แต่เขาจะพยายามเข้าหาจนเขาได้รู้ว่า เฮ้ย นี่มันความสัมพันธ์กำลังจะจบหรือเปล่า คือคุณกำลังจะเทเขาไหม ในขณะที่คุณ The Sun คุณเริ่มต้นใหม่ตัวเขา Death อืม ตัวเขา Death ตัวเขารู้สึกว่า เฮ้ย ความสัมพันธ์นี้มันจะ มันจบแล้ว ไม่ใช่จะจบสิ มันจบแล้วใช่ไหม ไม่ยอม ต้องคุย อะไรยังไง อยากจะเจอ อยากจะคุย พยายามทักหา พยายามจะชวนคุยนู่นนั่นนี่ แต่คุณเป็นไงล่ะ ก็ไปนั่งกินข้าวชิลๆคนเดียว ทำนู่นทำนี่แฮปปี้สดใสร่าเริง แคร์กันในวันที่สายไปเปล่านะคะ อืม ไปต่อ สามใบ เหนื่อยอะ คุณรู้สึกว่าคุณหมด energy กับคนนี้ไปเยอะมาก คุณเคยมีภาพดีๆกับเขานะ คุณเคยมีภาพดีๆ คุณเคยรู้สึกว่า เออ อยากจะดูแล อยากจะเติบโตไปด้วยกัน แต่ไอ้สิ่งเนี้ย มันกลับกลายเป็นทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคิดทุกอย่างไปคนเดียวหรือเปล่า เหมือนเขาอาจจะไม่ได้คิดเหมือนกันกับเราหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะ ไพ่สำรับคือเขา ใต้สำรับก็คือ คนคนนี้ คนที่คุณดิวอยู่ ถ้าไพ่ไม่สลับนะ คนที่คุณคุยอยู่อะค่ะ เขาพยายาม manipulate คุณนะคะ แล้วก็บางอย่างก็ gaslighting คุณด้วย พยายามควบคุมคุณนะคะ ให้เป็นไปอย่างที่เขาต้องการ แต่วันเนี้ย เหมือนที่ไพ่ขึ้นฝั่งคุณเมื่อกี้ คุณไม่ยอมอยู่ในการ control ของเขาอีกต่อไปแล้วไง อืม นั่นแหละ ไปต่อ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไง เก้าถ้วยมาเลย สองดาบ Temperance คุณเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เขาเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคุณเปลี่ยนไป คุณถอยห่าง เขาเห็นนะคะว่าคุณก็ดูมีความสุขดีกับชีวิตของคุณน่ะ มันทำให้เขาสับสนว่าทำไมอยู่ดีๆคุณเปลี่ยนไป คุณเปลี่ยนไปอย่างนี้ไม่ได้นะ คุณกำลังจะเทเขาใช่ไหม เขากำลังจะถูกเทใช่ไหม อืม คุณกำลังจะไปจากเขาแล้วใช่ไหม อืม เนี่ย ก็ ก็สอนอนอเขานิดนึงนะคะ ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นนะ ก็สอนอนอแหละ ตัวเขานะ ส่วนตัวคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้างล่ะคะ ห้าถ้วย แปดไม้เท้า โอ้ย เดวิล เอาสิ ไนท์ถ้วย <coughs> คุณตื่นแล้วค่ะ คุณ wake up แล้ว wake up กระซิบ เรียบร้อย เสียใจมาเยอะมากค่ะ เนี่ยเห็นไหม คุณเสียใจมาเยอะไม่พอเสียเงินไปกับ เนี่ยแอลกอฮอล์ในมือ กี่แก้ว พูด กี่ขวด กี่แก้วนะคะ แต่มันจะไม่มีวันนั้นอีกต่อไปแล้ว เพราะคุณตื่นแล้ว คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่ไปอ่ะ เหมือนคุณถูกใช้ประโยชน์ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนคุณโดนเอาเปรียบ โดน take advantage จากความรู้สึกที่คุณมีให้เขา นะคะ นั่นคือสิ่งที่คุณกลัวมากที่สุด คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ใช่ความรัก แต่มันเป็นความลุ่มหลงและผลประโยชน์ อืม คุณเสียใจแต่มันจบ เสียใจ เสียใจแต่จบ แล้วคุณก็จะไม่ยอมให้เขาอะมากักขังคุณนะคะ มากักขังมาคอนโทรลคุณอีกต่อไป คุณจะเดินออกไปจากทุกอย่างที่เขาปิด เนี่ยเห็นไหมประตู แต่เหมือนเขาเอาทุกอย่างเนี่ยมากั้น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  ไม่ให้คุณออกไปขังคุณเอาไว้ในเนี้ย แต่คุณไม่ยอมที่จะถูกขังถูก control อีกต่อไปแล้วนะคะ ไปต่อที่บทสรุป บทสรุป ความสัมพันธ์ abundance ด้วยตัวเอง คุณคือ queen ค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณคือ king ค่ะ ตัวจริงเสียงจริง คุณเติมเต็มตัวเองแล้ววันนี้วันที่เขามาเห็นค่าของคุณนะคะ แล้วเขาก็ไม่ยอมเสียคุณไป แต่คุณยอมเสียเขาไปนะ คุณไม่ใช่ยอมเสียเขาไปสิ ยอมละทิ้งบางอย่างเพื่อตัวเองดีกว่า เออ แล้วคุณก็จะเจอความสุขของตัวเองด้วยนะ หน้าไพ่ขึ้น คุณจะเจอความสุขของตัวเอง ยกเว้นเสียว่าเขาพยายามจะกลับมาแล้วคุณจะเปิดโอกาสให้เขาอีกครั้ง มีโอกาสไหมที่จะเปิด มีแต่ยากหน่อย คือเขาต้องพิสูจน์ตัวเอง แต่หลายๆคนในที่นี้มองว่าไม่เอาแล้ว move on อืม ไพ่สำรับนี้ว่าอย่างไร โอเค เดี๋ยวช่วงฤดูใบไม้ร่วง คนคนนี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ความสัมพันธ์นี้ หรือความสัมพันธ์นี้นี่ เกิดขึ้นในช่วงของใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ร่วง ช่วงหน้าร้อนเราอะค่ะ ช่วงหน้าร้อนเรา เมษาพฤษภาประมาณอย่างเงี้ย เออ อาจจะเริ่มบางคน บางคนเริ่มความสัมพันธ์กับคนนี้ช่วงเมษาพฤษภาก็จะค่อนข้างเด่นนะคะ หรือเมษาพฤษภาปีหน้าที่เขาอาจจะวนกลับมา อยากจะขอสานสัมพันธ์กับคุณใหม่อีกรอบหนึ่ง ในการง้อแบบจริงจังอีกรอบหนึ่ง อะไรเงี้ย แต่ในการกลับมาของเขาหรือในการเริ่มต้นเนี่ย มันมีบางอย่างซ่อนอยู่ เป็น secret เป็นความลับ หรือมีในลักษณะของตัวเลือก หรือมีในลักษณะของความไม่จริงใจต่างๆเข้ามานั่นเองนะคะ เออ เหมือนไพ่บอกว่า คุณเดินออกมามันก็ดีแล้วอะนะคะ อืม นั่นแหละ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักค่ะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ สิบดาบ ควีนถ้วย เจ็ดเหรียญค่ะ เจ็ดไม้เท้า เจ็ดเจ็ดเจ็ดเลยเหรอ เจ็ดเจ็ดสองตัว ไม่ได้ใบ้หวยนะคะ ไม่ได้ใบ้หวย โอเค หน้าไพ่ ทุกระทมอย่าง น่าจะเจอเรื่องราวอะไรที่แบบมีปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ ช่วงก่อนหน้านี้ยันมาถึงช่วงไตรมาสนี้ต้นๆ อืม แต่ความสัมพันธ์ก็ยังพยายาม มันไม่เชิงประคับประคอง มันก็คล้ายๆประคับประคอง แต่มันเป็นการแบบ มองเข้าไปในความสัมพันธ์มากกว่า การพูดคุย การมีปฏิสัมพันธ์ในความสัมพันธ์น้อยลง หลักๆคือเรามองเขาอยู่ห่างๆ อืม พอเข้าใกล้ทีไรทะเลาะอีกละ มีปัญหาอีกละนะคะ ทะเลาะมีปัญหา ด้วยอารมณ์บ้าง ด้วยทิฐิบ้าง ด้วยอีโก้บ้าง อืม เดี๋ยวขอดู The Sun หน่อย จะมีเรื่องราวที่ถามว่าดีขึ้นไหม มันก็ดีขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ แป๊บเดียว แต่มันก็ดีขึ้นอะ ถือว่าดีขึ้นแล้วกันอย่างน้อยนะคะ ช่วงปลายไตรมาสก็ประมาณวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ อืม ดีขึ้น แต่อาจจะต้องมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินน่ะ เขาอาจจะขออะไรบางอย่างจากคุณนะคะ แต่มันเป็นทำ เป็นสิ่งที่ทำแล้วเขาแฮปปี้ แล้วเขาเหมือนอยากจะทำดีกับคุณอะไรเงี้ย แต่มันต้องใช้ทุนทรัพย์จากฝั่งคุณนั่นเองนะคะ อ่ะ ฝั่งเขาล่ะคะเป็นยังไง สถานการณ์ สี่ไม้เท้า สามไม้เท้า อุ๊ย แฮปปี้จะตายฝั่งเขา ฝั่งเขาก็ดูมีความสุข มีความสุขแล้วเขามองว่า เออ ความสัมพันธ์ก็แฮปปี้ดี เหมือนเขามองข้ามบางอย่างในใจคุณหรือเปล่า คุณอาจจะเก็บหลายๆอย่างเอาไว้ในใจ สิ่งที่ไม่พึงพอใจ สิ่งที่รู้สึกว่า เฮ้ย เขาไม่เห็นคุณค่าสิ่งที่บางอย่างเขาพูดมา เขาไม่ได้คิด แต่มันทำร้ายจิตใจคุณต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาว่าไม่ได้คิดอะไรเลย เขาก็รู้สึกว่า เออ คุณก็ คุณอาจจะไม่ได้มีการถกเถียงอะไรกับเขาแบบตรงๆอะ หลักๆน่าจะเป็นฝั่งคุณที่ยอมมากกว่า แต่ฝั่งเขาก็เลยรู้สึกแฮปปี้นะคะ รู้สึกว่า เอ้ย เราก็รักกันดี เราก็แฮปปี้ดีนะคะ แต่หารู้ไหมว่าในใจในฝั่งคุณนะมันมีอะไรซ่อนอยู่ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ แต่มาช่วงปลายไตรมาสนี่แหละที่เขารู้สึกว่า เขาก็เห็นพฤติกรรมได้ชัดอะ น่าจะเป็นเรื่องของการเปย์ การให้ของ การเกี่ยวกับการสนับสนุนเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มองเห็นได้ว่าเฮ้ย จริงๆคุณแบบมากกว่านี้นะ คุณได้มากกว่านี้ แต่ทำไมตอนนี้รู้สึกว่า มันน้อยลง มันไม่สบายใจเหมือนเมื่อก่อนในการให้จากฝั่งคุณอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาอะขอหรือมีความต้องการที่ไม่ได้เท่าเดิมนะ มากขึ้นในทุกๆวัน ในทุกๆเดือน ในทุกๆครั้ง อืม แต่เขาก็ไม่รู้ตัวว่าเขาอะต้องการมากขึ้น นึกออกไหมคะ ใช่ นั่นแหละ ในที่นี้ดีกว่าชาวธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะ มังกร พฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์มาดูกันต่อ ในไพ่สำรับนี้สิ อืม เด้งออกมานะ ไพ่ควบคุมนะคะ control นี่ไง ต้องการบางอย่างในความสัมพันธ์ เผลอๆความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของบุคคลที่สาม หรือ หรือบุคคลที่สามที่ไม่ใช่เรื่องของชู้สาวก็ได้ อาจจะเป็นครอบครัวนะคะ พี่ พ่อแม่พี่น้อง เพื่อน อะไรอย่างเงี้ย ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มีความต้องการในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ควบคุมเพื่ออะไรบางอย่าง การขอ การเรียกร้องการขอนะคะ มากกว่าความรักที่มีให้กัน ประมาณว่าถ้าเธอให้ฉันเท่านี้ ฉันก็รักเธอเท่านี้ ถ้าเธอให้ฉันแค่นี้ ฉันก็รักเธอแค่นี้ อะไรอย่างเงี้ย อืม ต่อไปค่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ไนท์ดาบ Ace of Swords King ถ้วย เขามองว่าคุณเป็นคนใจดี พูดง่าย คุยง่าย อืม Feeling อะ เหมือน เหมือนอยู่กันเป็นเพื่อนไปละ มันไม่เหมือนคน คนรักเท่าไหร่ จากหน้าไพ่ เหมือนเป็นเพื่อน เหมือนเป็นอะไรก็แบบ ถามว่าเป็นความสบายใจไหม คุณ เขาก็มองว่า เขาก็มองว่าคุณก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ คุณอาจจะไม่ใช่คนโรแมนติกก็ได้ใน ในความคิดเขาอะ เขามองว่าคุณอาจจะไม่ใช่คนที่โรแมนติก แต่คุณเป็นคนใจดี คุยง่าย อืม แต่เขาไม่ได้มองเข้าไปเลยว่าในใจคุณน่ะ หลายๆอย่างที่คุณไม่ได้พูด คุณคิดอะไรเยอะมาก แต่คุณแค่ไม่ได้พูดออกมา อืม เขา อ่า คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้าง The Emperor สามดาบ คือเขาเป็นนักสั่งการอะ เห็นไหม เขานี่คุณ คือสั่ง สั่ง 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 แล้วคุณก็รับออเดอร์ รับออเดอร์ แล้วก็เสิร์ฟ เสิร์ฟ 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 เสิร์ฟไปที่เขา แบบนี้ คุณเหนื่อยใจนะ แต่หลักๆทำไม ทำไมคุณไม่พูด หรือพูดแล้วมีปัญหาก็ได้ เคยพูดแล้ว เคยอะไรแล้ว ก็มีปัญหาทำให้ทะเลาะกัน คุณเครียดมากนะ คุณไม่ได้สบายใจเลย ดูดิ ดูหน้าไพ่ดิ ฟีลลิ่งมัน อืม ฟีลลิ่งมันบวกกับลบเลยนะ ฝั่งเขาก็ดูแบบชิลมาก ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลยนะคะ ส่วนฝั่งคุณคือเก็บงำนะคะ ไม่สบายใจ เครียด รู้สึกว่าหลายๆอย่างมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ มันแย่มากเลย อืม มันไม่แฮปปี้เลย อีกฝั่งหนึ่งจะรู้บ้างไหม จะแบบ อาจจะรู้ แต่ไม่แคร์หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ใน ในความคิดของเราจากความรู้สึกข้างล่างตรงไพ่ อืม ฝั่งเขาอย่างที่บอกค่ะ จากหน้าไพ่เลย ถ้าไพ่ไม่สลับฝั่งเขาจะเป็นฟีลว่า เธอให้เท่านี้ ฉันรักเธอเท่านี้ เธอให้ฉันแค่นี้ ฉันก็รักเธอแค่นี้ บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ Tower Wheel of Fortune Hangman ระวังความสัมพันธ์ที่ปรับเปลี่ยนแบบกระทันหัน มีปัญหาแบบกระทันหัน ทะเลาะกันแบบกระทันหัน หรือปากเสียง หรืออะไรที่มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันที่ไม่ดีด้วยนะ ที่เป็นในเชิงลบ ทำให้เกิดคอนฟ lict ความขัดแย้ง การทะเลาะกันได้นะคะ ฉะนั้นใจเย็นๆก่อน คุยได้ไหม คุยได้ ไม่ผิด เลือกจังหวะ เลือกวิธีการพูดดีๆ นะคะ Obsession Sneaky ไหม ความสัมพันธ์ที่เหมือนเนี่ย อะไรสักอย่าง เกี่ยวกับผลประโยชน์ เกี่ยวกับสิ่งที่ได้รับมากกว่าในเรื่องราวของความรู้สึก เสพติดสิ่งนั้น ยึดติดในสิ่งนั้นมากกว่าความรัก หรือคนข้างๆ หรือในฟีลแบบ ฟีลลิ่งความรักอะ ยึดติดในเรื่องของสิ่งของ material เงินอะไรต่างๆ มากกว่าความรู้สึกนะคะ อาจจะมีการสร้างสถานการณ์ให้เกิดความหึงหวงเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ จากฝั่งเขานะ โดยเฉพาะจากฝั่งเขา อืม เพื่อเทสว่าเออเธอยังรักฉันอยู่ไหม เธอจะต้องการไหม คนนี้เหมือนจะอันนี้นะ คนนี้เป็นอย่างนี้นะ คนนี้อย่างนี้นะ แล้วเธอล่ะยังไง อะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ย โอเค คลิปของชาวธาตุไฟก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ